สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะวันส้มพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกันค่ะ ซึ่งที่นี่ยังมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามน่ามาเที่ยวหลายแห่งค่ะ และจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปเที่ยวกันนั้น อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาบ้านอีมาดอีไซแห่งนี้ละค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาบ้านอีมาดอีซายอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดอุทัยธานีครับซึ่งตั้งอยู่ในตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ชาวเขาที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวกะเหรี่ยงครับมีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายทำสวนทำไร่และทอผ้าใช้เองนอกจากนี้ภายในศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาบ้านอีมาดอีซายยังมีแปลงสาธิตการปลูกพืชไม้เมืองหนาวให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกด้วยนะครับจากศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาบ้านอีมาดอีซายเราก็ไปเที่ยวชมแมกไม้และสายธารที่เย็นฉ่ำของน้ำตกปางสวรรค์กันต่อครับ น้ำตกปางสวรรค์เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีที่น่ามาเที่ยวกันครับเพราะที่นี่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติของป่าเขาลำเนาไพร ที่นี่จะมีน้ำตกอยู่ทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันครับเพียงเราเดินทางมาที่น้ำตกชั้นที่ 2 ก็จะพบกับความสวยงามของน้ำตกปางสวรรค์ที่ใสสะอาดได้แล้วล่ะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนาน
คุณผู้ชมคะ นอกจากจังหวัดอุทัยธานีจะมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีการอนุรักษ์สืบสานการทอผ้าแบบโบราณอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ชุมชนผ้าทอโบราณบ้านผาทั่งกันค่ะ ที่นั่นมีศูนย์แสดงและสาธิตการทอผ้าแบบพื้นเมือง ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ จะมีอะไรข้างในนั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
ชุมชนบ้านผาทั่งเป็นหนึ่งในชุมชนทอผ้าลายโบราณที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุทัยธานีครับชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวลาวเวียงลาวครั่งโดยศิลปะการทอผ้าฝ้ายลายโบราณที่สวยงามเหล่านี้ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษมานับร้อยปีจากรุ่นสู่รุ่นเลยล่ะครับซึ่งกว่าจะมาเป็นผ้าทอผืนงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทั้งหมดนี้ชาวบ้านที่นี่จะใส่ใจลงทุกรายละเอียดของการทอผ้า มากๆเลยล่ะครับ เริ่มตั้งแต่การนำฝ้ายมาทำเป็นเส้นด้าย เอามาทอเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีสีสันสวยงาม และทรงคุณค่ามากครับ อย่างเช่น ผ้าสิ้นผืนสวย ผ้าคลุมเตียง ปลอกหมอน และเสื้อผ้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังมีการจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันครับ อย่างผ้าทอบางผืนมีอายุกว่า 200 ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจ อยากจะเข้ามาชมผ้าทอโบราณ ที่นี่เขาก็เปิดกันทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยล่ะครับ
ไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ถัดจากกลุ่มทอผ้าพื้นบ้านบ้านผาทั่งมาไม่ไกลนัก เราก็เดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตที่วัดผาทั่งกันต่อครับ และเมื่อเราเข้ามาภายในวัดก็จะพบกับองค์หลวงพ่อโต ประดิษฐานโดดเด่นเป็นสง่าอยู่กลางวัด ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวในอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ก็นิยมมากราบนมัสการ และชมความงดงามขององค์หลวงพ่อโตกันอยู่เป็นประจำครับ
และรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉัน
คุณผู้ชมคะในการเดินทางมาเที่ยวในที่ต่างๆ หากเราเปิดใจพร้อมที่จะพบสิ่งใหม่ๆ นับว่าเป็นกำไรของชีวิตค่ะ ยิ่งได้มีโอกาสชมความงามของธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง และซึมซับคุณค่าศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามแบบนี้ ก็นับว่าเป็นการสร้างการท่องเที่ยวของไทยให้ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ว่างๆหาเวลามาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีกันดูนะคะ แล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา เพราะโน่น